สวัสดีครับ YouTube Tangkui Tangkui นะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเล็กน้อยนะครับจากเรื่องของฟุตบอลที่คุยกันเป็นปกติ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องฟุตบอลเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นกรีฑาบ้างนะครับใครที่เป็นคอกรีฑาหรือว่าติดตามการแข่งขันกรีฑา อยู่สม่ำเสมอเนี่ย ก็ไม่พลาดแน่นอนก็คงจะทราบว่า ช่วงเวลาเนี้ยเขามีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สำคัญรายการหนึ่งของโลกนะก็คืออ่าฟุตอ่า กรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับรายการนี้เขาก็แน่นอนว่ามันก็จะเป็นการ เปิดโอกาสให้กับ บรรดานักกรีฑา ที่ อาจจะเรียกว่ากำลังเติบโตขึ้นไปหลายคนก็ไปเป็นซูเปอร์สตาร์ในภายภาคหน้านะครับ อายุไม่เกินยี่สิบปีนะแข่งขันกันทุกๆสองปีนะครับมีสองปีครั้งแข่งกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกนู่นแล้วนะครับ ที่เอเธนส์ประเทศกรีซครั้งแรกเลยแล้วก็เนี่ยก็สองปีครั้งสองปีครั้งก็ตะเวนแข่งกันไปเรียกว่าทั่วโลกแล้วล่ะนะครับเกาหลีใต้โปรตุเกสจีนก็มีสหรัฐแน่นอนอยู่แล้วแคนาดานี่รู้สึกจะเป็นเจ้าภาพไปสองครั้งละฝรั่งเศสจาเมกาพวกนี้นะครับก็เคยได้จัดการแข่งขัน รายการนี้นะสองปีครั้ง เอ่อสี่ปีที่แล้วอ่ะขออภัยสองปีที่แล้วเนี่ยก็แข่งกันที่ประเทศโคลอมเบียนะแล้วก็หลายคนน่าจะยังจำกันได้นะครับคือถ้าพูดถึงกรีฑาในเวลานี้ของบ้านเราเนี่ย อ่าเรียกว่าความหวังหรือว่าซูเปอร์สตาร์ที่แบบว่าเป็นที่รู้จักนะครับก็ แน่นอนว่าต้องเป็นเทพบิวภูริพลบุญสอนภูริพลเนี่ยนะครับดังมาเร็วคือแบบอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาเลยในกีฬาแห่งชาติแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่าด้วยสถิติของเขาเนี่ยมัน โอ้โหมันมันมันใกล้ๆจะ ต่ำสิบแล้วมัน สิบจุดศูนย์ สิบจุดหนึ่ง แบบเนี้ยผลงานยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็รู้จักเทพบิวมาตลอดนะได้เหรียญทองซีเกมส์ที่ฮานอย สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อสามปีที่แล้วได้เหรียญเงินเอเชียนเกมส์ที่หางโจวนะครับ สองพันยี่สิบสอง เมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็ในปีเดียวกันเนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไปแข่งกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับที่โคลอมเบียเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับในประเภทหนึ่งร้อยเมตรบิวนี่เขาวิ่งหนึ่งร้อย สองร้อยแล้วก็วิ่งผลัด สี่คูณร้อยนะครับเอ่อ คราวนั้นน่ะผมเชื่อว่าหลายคนยังจำกันได้นะครับ บิวเข้าชิงแล้วก็ต้องเรียกว่าบิวเนี่ยแบกอายุถูกไหมสองปีที่แล้วเนี่ยบิวเพิ่งจะสิบหกปีกว่าๆเองอะนะครับเพราะว่าบิวนี่เขาเกิดสิบสามมกราคม ปีสองพันหกนะสองพันหกปีนี้สองพันยี่สิบสี่ สองพันหกถ้าคิดเป็น พุทธศักราชมันปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นปีนี้บิวเพิ่งจะอายุสิบแปดปีกับอีก เจ็ดเดือนนะสิบแปดปีกับอีกเจ็ดเดือนแต่ว่าสองปีข้างหน้าเนี่ยก็อายุเกินละไปแข่งเยาวชนชิงแชมป์โลกไม่ได้ละแต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้วสิบหกปีกับอีกแปดเดือนบิวไปแข่งที่โคลัมเบียแล้วก็เข้าถึงรอบชิงนะครับ แล้วก็ได้อันดับที่สี่หลายคนจำได้แน่นอนได้อันดับที่สี่ตอนนั้นก็คือแบบว่า เราก็ติดตามมันตื่นเต้นอะนะครับโอ้โหบิวเราเข้าถึงรอบชิงเยาวชนโลกเลยนะแล้วก็รอบชิงเนี่ย เข้าเส้นชัยแบบแพ้อันดับสามแค่ ต้องใช้ภาพถ่ายอะเวลาเท่ากันแต่ว่าแพ้แค่หลัก เศษหนึ่งส่วนพันวินาทีอะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์จุดห้า อะไรแบบประมาณแบบนี้ ก็ถือว่า ผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็นักวิ่งในทัวร์นาเมนต์นั้นคราวนั้นวันนั้นเนี่ย ก็เติบโตขึ้นไปก็พ้นพ้นวัยแล้วแต่ว่าบิวยังแข่งอยู่ แล้วก็ในคราวนั้นคนที่ได้เหรียญทองเนี่ยนะครับ เขาคือเลสซิเลเตโบโกนะ โอลิมปิกที่ปารีสที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะครับเตโบโกเนี่ยได้เหรียญทอง ประวัติศาสตร์ของประเทศบอตสวานาเลยนะก็คือได้เหรียญทองวิ่งสองร้อยเมตรแล้วก็ ทุบสถิติของตัวเองทุบสถิติของประเทศด้วยนะครับคือสองปีที่แล้วเนี่ยนะ เตโบโกเนี่ยเขาเขาทำสถิติของทัวร์นาเมนต์นะวิ่งหนึ่งร้อยเมตรเขาทำ เก้าจุดเก้าหนึ่ง วิ่งสองร้อยเมตรเขาทำ สิบเก้าจุดเก้าหก วินาทีนะครับแต่ว่าดูนะครับเนี่ยเอ่อ สองปีที่แล้วสองพันยี่สิบสองใช่ไหมเนี่ยสองปีผ่านมาเตโบโกขยับโตขึ้นไปอีกแล้วก็ไปคว้าเหรียญทองที่ปารีสสองพันยี่สิบสี่เหรียญทองโอลิมปิกได้เหรียญทองวิ่งสองร้อยเมตรเนี่ย สิบเก้าจุดสี่หก วินาทีทำเวลาดีขึ้นครึ่งวินาทีนะนะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของวงการกรีฑานะครับเลสเลเตโบโกซึ่งบิวของเราเนี่ย เคยประลองกำลังมาแล้วนะโอเคแต่ว่า ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นยุคของเตโบโกเขาส่วนบิวของเราเติบโตบนเส้นทางนะครับสมาคมกรีฑาก็ก็ดูแลแล้วก็ มีการส่งไปเรียนไปฝึกที่สหรัฐอเมริกา เป็นความหวังมากๆเลยนะสำหรับบิวนะครับทีนี้เนี่ยกรีฑาชิงแชมป์โลกในคราวนี้แข่งกันที่กรุงลิมาประเทศเปรูนะครับก็ยังอยู่ในทวีปอเมริกาใต้เหมือนเมื่อสองปีที่แล้วที่แข่งที่โคลอมเบีย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับก็แค่ห้าวันนะครับสนามก็คือที่เอสตาดิโอแอตเลติโกเดลาวิเดนาก็อยู่ในเมืองหลวงนะครับกรุงลิมาเอ่อเวลาของที่เปรูเนี่ยห่างจากประเทศไทยสิบสองชั่วโมงแล้วก็ สิบสองชั่วโมงเนี่ยง่ายนะครับอ่า ก็แค่หมุนนาฬิกากลับมาอีกรอบนึงอ่ะบ่ายสามบ้านเราก็คือตีสามบ้านเขาประมาณเนี้ย เวลาเดียวเวลาเดียวกันแต่กลายเป็นกลางวันกับกลางคืนแค่นั้นเอง อ่าทีนี้ บิวของเรานะครับ โอ้เอ้ยเมื่อกี้ผมมีพูดเหรียญเรื่องของเรื่องของ รางวัลเกียรติยศของเขาไปหรือยังไม่แน่ใจอาจจะบอกอีกทีก็ได้เหรียญทองซีเกมส์ที่ฮานอยวิ่งหนึ่งร้อยเมตรกับสองร้อยเมตรนะครับที่ฮานอยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะสามปีที่แล้วแล้วก็เมื่อสองปีที่แล้วเหรียญเงินเอเชียนเกมส์ที่หางโจวนะครับสองพันยี่สิบสองวิ่งหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ในอันดับสี่เยาวชนโลกที่โคลอมเบียนะครับวิ่งหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็โอลิมปิกที่เพิ่งผ่านมานะครับ บิวของเราก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศนะยอดเยี่ยมมากๆนะแล้วก็ในรอบ ชิงวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนนะครับรอบชิงชนะเลิศเนี่ย เจอกันหกโมงเช้า เกือบเกือบจะเจ็ดโมงแล้วล่ะหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีตอนเช้าของวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับก็มาเจอกันก็ เรื่องของช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยเขาจะมีลิงก์ของ เว็บไซต์กรีฑาโลกอะนะครับ เอ่อ world athletic dot org นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเผื่อจะเข้าไปดูกันเข้าไปเชียร์กันบางคนก็ อาจจะกำลังไปทำงานนะก็เชียร์เจ้าบิวของเรากันคือคนที่ติดตามกรีฑาเนี่ยก็คงจะไม่พลาดหรอกรู้ข่าวแต่ว่าบางคนบางท่านอาจจะยังไม่รู้ข่าวนะครับ ลุ้น แชมป์โลกเยาวชนนะลุ้นแชมป์โลกรุ่นเยาวชนวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับสำหรับ ภูริพลบุญสอนของเราทีนี้เนี่ยในการแข่งขัน เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย วิ่งหนึ่งร้อยเมตรคือมีมีหลายๆประเภทกีฬา กรีฑาที่แข่งกันมีพุ่งแหลนมีขว้างค้อนมีอะไรเงี้ยส่วนวิ่งหนึ่งร้อยเมตรซึ่งเป็นไฮไลท์เนี่ยนะครับก็มีแข่งรอบแรกแล้วก็รอบรองชนะเลิศในวันเดียวกันเมื่อวานนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันก็นี่แหละ รอบแรกเนี่ยแข่งกันช่วงประมาณห้าทุ่มสิบห้านาที ของบ้านเราประมาณนั้นนะครับก็นั่นแหละช่วงช่วงเกือบเกือบเที่ยงของบ้านเขาก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้าบ้านเขา อ่าก็มีแข่งหลายฮีทเลย บิลก็ลงแข่งคือรอบแรกก็วิ่ง ไม่ไม่ลำบากสบายๆเข้าเส้นชัย สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีวิ่งแบบผ่อนๆด้วยคือพอวิ่งไป พ้นครึ่งทางแล้วบิล เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าภูริพลของเราเนี่ย ติดเครื่องเวลาติดเครื่องเมื่อไหร่เนี่ยคือถ้าช่วงห้าสิบเมตรหลังเนี่ยของเขาเลยนะครับพอแซงขึ้นมาแล้วก็ เข้าที่หนึ่งแน่ๆแล้วเนี่ยก็ก็ผ่อนนิดนึงนะ สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีเก็บแรงไว้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแข่งรอบรองชนะเลิศในอีกหกชั่วโมงต่อมานะครับทีเนี้ย รอบสำคัญคือรอบรองชนะเลิศตรงกับเวลาบ้านเราประมาณตีห้านะครับเมื่อคืนเนี่ยเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเช้ามืดเนี่ย หลายคนก็ได้ดูนะครับ รอบ semi-final ทีนี้ semi-final รอบรองชนะเลิศเนี่ย เขาแบ่งเป็นสาม heat นะก็เหมือนโอลิมปิกเลยแหละแบ่งเป็นสาม heat แล้วก็ที่หนึ่งที่สองของแต่ละ heat เนี่ยเข้ารอบชิงนะครับมันจะได้หกที่ละ อ่ารอบชิงก็จะมีทั้งหมด แปด ที่นะครับ อีก สอง ที่ก็จะเป็นอันดับอื่นๆถัดลงมา อันดับ สาม สี่ จริงๆก็คืออันดับใครที่หลุด สี่ อันดับแรกเนี่ยหมดสิทธิ์แน่นอนนะครับ อันดับ ห้า ลงไปเนี่ยหมดสิทธิ์ไม่ต้องลุ้น อันดับ สาม สี่ ของทั้ง สาม ฮีทเนี่ยมาวัดพลังกันนะ มาวัด มาวัดเวลากัน ใครเวลาดีสุดไม่ต้องสนใจฮีทแล้ว เอา หก คนเนี่ยมาขยุมรวมกันเลย ใครเวลาดีสุดอีก สอง คนตามเข้ารอบชิงนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อ เมื่อคืนที่ผ่านมาในรอบรองชนะเลิศ บิวของเราก็วิ่งใน heat ที่สองนะครับ ซึ่งใน heat ที่สองเนี่ย บิวอยู่ร่วมกับตัวเต็งสองคนนะ คือแบรดลีย์โคอาน่าจากแอฟริกาใต้ ซึ่งเขาก็มีดีกรีเหรียญเงินโอลิมปิกที่ผ่านมาเนี่ยในประเภทวิ่งผลัด สี่คูณร้อยนะ สี่คูณร้อยเมตรชายเนี่ยแอฟริกาใต้ได้เหรียญได้เหรียญเงินนะ แล้วก็แกลลี่การ์ดนะครับ ซึ่งเป็นดาวรุ่งจากประเทศจาเมกา คือขึ้นชื่อว่าจาเมกานี่ก็หายห่วงอยู่แล้ว ทีนี้สถิติ personal best หรือว่าสถิติที่ดีที่สุดที่ที่ตัวเองเคยทำเอาไว้เลยเนี่ย บิลของเราเนี่ย personal best ที่ดีที่สุดเลยคือ สิบจุดศูนย์หก วินาที นี่ก็ใกล้ที่จะทำทำลายกำแพง สิบ วินาทีนะ เราก็ลุ้นอยู่นะครับสถิติของบิลเนี่ยทำเอาไว้ในปีที่แล้วนี่เองนะครับ เอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ที่หางโจวเนี่ยในรอบรองชนะเลิศวิ่ง สิบจุดศูนย์หก ก่อนที่เข้าชิงแล้วไปได้เหรียญเงินนะครับ แล้วก็สถิติ season best ก็คือสถิติดีสุดในปีนี้เนี่ยบิลทำไว้ สิบจุดศูนย์แปด วินาทีนะนะครับทำไว้ที่สหรัฐนะครับ รายการ เอ็ม ที San Antonio College Relay นะครับ ที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ที San Antonio รัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อเดือนเมษายนนี้เอง เพราะนั้นสถิติของบิลใช้ได้เลยนะครับ ปีที่แล้วทำ personal best สิบจุดศูนย์หก วินาที อายุ สิบเจ็ด ปี ปีนี้อายุ สิบแปด ทำ สิบจุดศูนย์แปด วินาที ดีที่สุดที่ที่ที่ทำได้ณเวลานี้ ส่วนโคอาน่าเนี่ย คู่แข่งใน heat ที่สองเนี่ยเขามีสถิติ personal best แล้วก็ season best ในปีเดียวกันเลยคือเพิ่งทำปีนี้ สิบจุดศูนย์สาม วินาที โอ้ดีมากๆ ก็คือคือสถิติ personal best ของเขาดีสุดในบรรดาคนที่เข้าแข่งในรอบรองชนะเลิศนี่เลย ส่วนแกลลี่การ์ดเนี่ยของจาเมกา personal best ใกล้เคียงกับบิล สิบจุดศูนย์เจ็ด วินาที เพียงแต่ว่า personal best ของเขาทำในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่ากันในปีนี้บิลเป็นรองทั้งสองคน เป็นรองทั้งโคอาน่าแล้วก็แกลลี่การ์ดนะส่วนคนอื่นๆที่ร่วมแข่งใน heat เดียวกัน heat ที่สองเนี่ยครับก็มีจากฝรั่งเศส มีอีลานบีซาซองนะครับ ก็อันนี้ personal best สิบจุดสองเก้า นะ ถือว่าห่างเยอะอยู่ การลอสบราวน์จูเนียร์จากบาฮามัส สิบจุดสามศูนย์ นู่นเลย เซบาสเตียนซูตาน่าจากออสเตรเลียเนี่ย สิบจุดหนึ่งเจ็ด เบนจามิน อาราเวนาจากชิลีนะครับ สิบจุดสามห้า แล้วก็ยังมีชอน อิกโบโบจากไอร์แลนด์นะครับ สิบจุดสามเก้า ก็จะเห็นว่า ก่อนแข่ง ถ้าวัดจากสถิติ personal best season best เนี่ย มันโดดโดดอยู่สามคนเลยนะครับก็คือ โคอาน่าแกลลี่การ์ดแบรดลีย์โคอาน่าแกลลี่การ์ดแล้วก็ภูริพลบุญสอนของเราโดดโดดชัดๆเลยนะครับ ซึ่ง ก็ปรากฏว่า ทั้งสามคนเนี่ยก็เข้าเส้นชัย แล้วก็ได้เข้าสู่รอบชิงทั้งหมดเลย ภูริพลเนี่ยอยู่ในลู่ที่ห้านะครับ เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะเบียดกับแบรดลีย์โคอาน่าเลยเรียกว่า อกกับอกเลยต้องใช้ภาพถ่ายตัดสินแล้วบิวเนี่ยชนะแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีนะครับก็ตัดสินด้วยภาพถ่าย ชนะแค่เศษหนึ่งส่วนพันวินาทีนะครับเป็นว่าโอเคชนะตอนนี้มันไม่สำคัญเท่าชนะในวันชิงนะ อ่ะ ทีเนี้ยก็เท่ากับว่าทั้งสามคนแกลลี่การ์ดนี่เข้ามาที่สาม สิบจุดสามเก้า วินาทีก็เพียงพอที่จะเป็นหนึ่งในสองคนที่ไม่ได้เข้าที่หนึ่งที่สองแล้วตามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ทีนี้รอบชิงชนะเลิศเนี่ยนะเอ่อก็จะมีแปดคนบิวของเราเนี่ยทำผลงานดีที่สุดในรอบรองชนะเลิศเลย สิบจุดสามศูนย์ วินาทีเท่ากับแบรดลีย์โคอาน่านะครับแต่ว่าอย่างที่บอกชนะแค่ด้วยภาพถ่ายคนอื่นๆเนี่ยจะมีบายันดาวาซาร่าขออภัยครับบายันดาวาลาซาของแอฟริกาใต้ วิ่งเข้ามา สิบจุดสามสาม วินาทีมีเดนเดเดลี่จากจาเมกาครับ สิบจุดสามสี่ วินาทีเท็ดดี้วิลสันจากสหราชอาณาจักร สิบจุดสามห้า วินาที เหอจินเซียนจากจีนนะครับ สิบจุดสามหก วินาทีอ่ะแล้วก็มีแกลลี่การ์ดจากจาเมกา สิบจุดสามเก้า วินาทีแล้วก็นาโอกินิชิโอกะนะครับคนนี้ก็เป็นคนที่ ได้รับการจับตามองเหมือนกันนะวิ่ง สิบจุดสี่สาม เกือบหลุดนะเนี่ยนิชิโอกะเกือบหลุดเหมือนกันแต่ว่าเกี่ยวมาเป็นคนสุดท้ายเลยทีนี้เท่ากับว่าเอเชียเนี่ยมีสามคนในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ไทยจีนญี่ปุ่นนะแล้วก็มีแอฟริกาใต้เนี่ยสองคนนะครับแบดลีย์โคนาแล้วก็บายันดาวาลาซา แล้วมีจาเมกาอีกสองคนนะเดนเดเดลี่แล้วก็แกลลี่การ์ดแล้วก็มีสหราชอาณาจักรอีกหนึ่งคนนะครับเท็ดดี้วิลสันเพราะฉะนั้นก็ไม่มีจากสหรัฐนะนะครับอ่ะ รอบชิงนะหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเช้าตรู่วันพรุ่งนี้นะช่วงรถติดอยู่พอดีเลยแหละผมว่ารถติด เปิดดูไปด้วยได้แต่ว่า ต้องมีวินัยนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า <laughs> รณรงค์ไม่ดีอีกรถติดถึงดูนะครับถ้ารถวิ่งอยู่ขับอยู่อย่าไปดูนะอันตรายนะครับหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะรอบชิง เราก็ยังไม่เคยได้เหรียญในกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกนะ ก็ลุ้นกันหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมดูอีกนิดนึงว่ามีอะไรที่ที่จะ เก็บเกี่ยวเพิ่มเติมไหมภูริพลของเราจะอยู่ในลู่วิ่งที่หกนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าโอเคสถิติในรอบรองชนะเลิศเนี่ย ภูริพลดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าถ้ากางสถิติ personal best หรือว่าสถิติที่ดีที่สุดของทั้งแปดคนในรอบชิงเนี่ยภูริพลของเราจะอยู่อันดับที่สองอันดับที่หนึ่งก็นั่นแหละนะครับ เอ่อทางแบรดลีย์แบรดลีย์โคนานะจากแอฟริกาใต้ สิบจุดศูนย์สาม วินาที personal best ของภูริพล สิบจุดศูนย์หก วินาทีทีนี้ personal best ของอีกหกคนที่เหลือนะก็จะมี สิบจุดศูนย์หก วินาทีเท่ากันกับเราก็คือเหอจิงเซียนจากจีนนะครับ แล้วก็มี สิบจุดศูนย์เจ็ด วินาทีแกลลี่การ์ดจากจาเมกานะแล้วก็ สิบจุดศูนย์แปด วินาทีนะครับเดียนเดเดลี่จากจาเมกาแล้วก็ขยับไป สิบจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีนาโอกินิชิโอกะจากญี่ปุ่น แล้วก็ สิบจุดหนึ่งสาม วินาทีนะครับจากแอฟริกาใต้อีกคนหนึ่งก็คือบายันดาวาลาซา แล้วก็คนที่ personal best ดูจะเป็นรองทุกคนที่สุดก็คือเท็ดดี้วิลสันจากสหราชอาณาจักร สิบจุดสองหก วินาทีนู่นเลยนะครับอืมเอาละ โอเควันนี้ก็ เอาข่าวที่น่าตื่นเต้นมาฝากกันนะครับการเข้า สู่รอบชิงชนะเลิศวิ่งหนึ่งร้อยเมตร กรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกที่สร้างนักกรีฑาขึ้นมาดังๆประดับวงการมากมายนะครับในปีนี้ที่เปรูนะเราเข้าชิงนะครับ หกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเช้าวันรุ่งขึ้นเช้าวันพฤหัสเช้าวันพรุ่งนี้ เรามาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวผมจะจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับลิงก์ของทาง World Athletics นะครับก็คลิกเข้าไปดูได้เชียร์กัน หกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีแป๊บเดียว เป็นกีฬาที่ใช้เวลาในการตัดสินเนี่ยน้อยที่สุดละนะครับไม่ถึงสิบวินาทีรู้ผลนะแต่ซ้อมกันมาเป็นปีๆนะครับ ลุ้นเทพบิวกันนะเช้าวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะวันนี้ถือว่านำเอาข่าวที่น่าตื่นเต้นนี้มาฝากกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ